วันนี้จะมาแจกสูตรเมนูเครื่องดื่มที่ขายดีประจำร้าน Take Two Cafe เลยค่ะ
จะเป็นเมนูไหนไม่ได้เลยก็คือเมนูนี้ค่ะ
ค่ะอเมริกาโน่ส้มสายน้ำผึ้งค่ะ
มีเมนูนี้
นี้ทีไรที่ร้านขายหมดเกลี้ยงทุกครั้งเลยค่ะ
ทางร้านเราเลือกใช้น้ำส้มสายน้ำผึ้งของแบรนด์นี้เลยค่ะ Tropica King
เพราะว่าน้ำส้มสายน้ำผึ้งของเขาเนี่ยนะคะ หอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ มาจากอำเภอฝางเลยนะคะตอนกันเลยค่ะ
ไปดูขั้น
ไม่ยากเลยค่ะทำง่ายๆ
ก่อนอื่นก็กลั่นกาแฟกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้ชอบกาแฟคั่วเข้มค่ะ เราก็กลั่นกาแฟคั่วเข้มกันก่อนเลย
พอเราได้กาแฟเข้มข้นแล้วเราก็ไปดูน้ำส้มกันเลยค่ะออกมาเราก็ได้น้ำส้มแบบซองเล็กๆเนี่ยห้าซองกันเลยนะคะ
พอเปิดถุง แถมมีเนื้อส้มด้วยค่ะ
และเราก็เอาไปใส่โถปั่นค่ะ เพื่อให้เนื้อส้มกับน้ำส้มเข้ากันค่ะ
หนึ่งถุง
สามารถทำกาแฟได้ถึงสามแก้วเลยค่ะเอาไปปั่นให้เข้ากันแล้ว
หลังจาก
เราก็เติมน้ำเปล่าไป สองร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนให้เข้าแบ่งนำไปใช้ทำอเมริกาโน่น้ำส้มได้เลยค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำแข็งค่ะจากที่เราใส่น้ำแข็งนะคะ
แล้วกัน หลัง หลังจาก
เราก็เอากาแฟที่เรากลั่นเอาไว้ค่ะ เทราดลงไปเลยเห็นไหมคะ
เห็น
ขั้นตอนง่ายนิดเดียวเองค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วค่ะ อเมริกาโน่น้ำส้มสายน้ำผึ้ง ลองเอาไปทำกันดูนะคะ